สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องวีนัสทาโรต์หกแปดเก้า ที่เป็นช่องของการดูดวงโดยไพ่ยิปซีและออราเคิล คลิปนี้เราจะมาดูกันว่า ความรักในอนาคตของคุณ เขาอยากจะบอกอะไร มาดูว่าตัวคุณในตอนนี้เป็นอย่างไร The Lover เจ็ดถ้วย ห้าไม้เท้า ราชาถือถ้วย หกถ้วย และ หนึ่งไม้เท้า คุณในตอนนี้ กำลังตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่างให้กับตนเอง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ คุณอยากจะมีความรักที่ดี คนที่ดี คนที่พร้อม ที่จะอยู่เคียงข้างคุณเสมอ คนที่พร้อมจะอยู่เคียงข้างคุณ คนที่พร้อม ที่จะดูแลกัน อยู่เคียงข้างกัน แต่ตอนนี้เหมือน คุณกำลังหาคนที่ใช่ จริงๆแล้วตัวคุณเป็นคนที่น่ารัก อบอุ่น และอ่อนโยน เมื่อคุณรักใครแล้ว คุณจะมีแต่ความจริงใจให้เขา และคุณจะมอบแต่สิ่งดีๆให้ คุณรอคอยใครบางคน คนที่คุณรู้สึกผูกพันในอดีต คุณนึกถึงช่วงเวลาที่แสนจะอบอุ่น ช่วงเวลาที่มีกันและกัน ลึกๆ คุณยังแอบรอคอยการกลับมา และคุณพร้อมที่จะให้อภัย และเริ่มต้นใหม่กับเขาคนนั้นเสมอ ความรักในอนาคตของคุณ เขาอยากจะบอกอะไร ความรักในอนาคตของคุณ สิบถ้วย หนึ่งไม้เท้า สองถ้วย ไพ่หมายเลขสิบหก The Tower และไพ่หมายเลขยี่สิบเอ็ด The World ไพ่ใต้สำรับ หนึ่งเหรียญ ภายในใจของคุณคิดว่า ความฝัน ความหวังในใจของคุณ มันไม่น่าจะเป็นไปได้แล้ว ความสัมพันธ์ได้จบ และคุณทั้งคู่ได้แยกจากกันไปแล้ว แต่ความรักในอนาคตของคุณบอกว่า มันจะมีการได้กลับมาเริ่มต้นใหม่ จะมีการกลับมาของคนที่คุณรอคอย คนที่คุณไม่เคยลืม ต่อให้ความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันจะเป็นอย่างไร คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขาเสมอ และยังรอคอยเขาอยู่เสมอ เพราะคุณมีแต่ความรักที่จริงใจให้กัน ความรักที่ไร้เงื่อนไขและกาลเวลา และในที่สุดแล้วเมื่อถึงเวลา จะมีการกลับมาของเขา การกลับมาของคนในอดีต เพราะคุณเอง คุณก็รอคอยเวลาที่จะมีการกลับมาของเขาเช่นกัน กลับมาหากัน เพราะคุณเป็นคู่กัน นางฟ้าบอก คุณทั้งคู่มีความรักแท้ และไร้เงื่อนไขต่อกัน Opportunity Perfect Timing Romance Everyday Tarot บอก Strength and Resilience Affirmations for Acceptance Seasonal Harvest ให้คุณเข้าใจในสถานการณ์ และเมื่อถึงเวลา คุณจะสมหวังในสิ่งที่คุณรอคอยและปรารถนา